ท่านคุณรู้ทั้งหลาย พวกคุณจะยังไม่สามารถอยู่ในสถานะของผู้มีคุณงามความดี ที่สมบูรณ์แบบไร้ที่ติได้ จนกว่าพวกคุณจะเห็นคุณค่าของตัวเองอย่างแท้จริงซะก่อน และด้วยเหตุนี้ พวกคุณจะยังไม่ถูกกระตุ้นให้เห็นคุณค่าของเวลาของตัวเอง และใช้มันอย่างเหมาะสมที่สุดอย่างแท้จริงได้ เพราะหากพวกคุณยังไม่รู้จักเห็นคุณค่าของเวลาที่ชีวิตให้มาแล้ว พวกคุณก็จะยังไม่สามารถใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุด เพื่อทำให้ดีที่สุดได้ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด และมันก็เป็นคำพูดที่เหมาะสม พวกคุณต้องไขว่คว้าทุกช่วงขณะเอาไว้ ซึ่งก็ยังมีพวกคุณเป็นจำนวนมาก ที่แม้ว่าจะมีเจตนาดีก็ตาม แต่ก็ปล่อยให้ตัวเองถูกกล่อมให้หลับไหล และจมอยู่ในความพึงพอใจของระยะใดระยะหนึ่ง หรือสภาวะใดสภาวะหนึ่งของเส้นทางชีวิตที่พวกคุณได้เลือกมาแล้ว พวกคุณหลายคนก็สูญเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ หรือใช้เวลาไม่คุ้มค่า และสิ้นเปลืองภพชาติ ภพชาติแล้วภพชาติเล่า ไปโดยเปล่าประโยชน์ สิ่งที่พวกคุณไม่ยอมเผชิญหน้า สิ่งที่พวกคุณไม่ยอมแก้ไข ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง หรือในภพชาติใดภพชาติหนึ่งนั้น มันก็ผุดขึ้นมาใหม่อีกครั้ง แล้วพวกคุณก็จะต้องเจอกับมันซ้ำแล้วซ้ำอีก จนกว่าพวกคุณจะแก้ไขมันได้สำเร็จ และนั่นก็คือสัจธรรมอันยิ่งใหญ่อย่างหนึ่งเลยทีเดียว ท่านครูทั้งหลาย การรู้จักใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ในโลกแห่งทวิภาวะนี้ เป็นสิ่งสำคัญมาก และนั่นแหละคือภาระหน้าที่อันซับซ้อนอย่างหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ หากพวกคุณจะแสวงหาความสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ และมันก็มีความจำเป็นอย่างมากที่จะต้องรักตัวเองด้วย เพราะตราบใดที่พวกคุณยังมองไม่เห็นคุณค่าของตัวเองได้อย่างแท้จริงแล้ว พวกคุณก็จะยังมองไม่เห็นคุณค่าของชีวิต และคุณค่าของเวลาของตัวเองได้อย่างแท้จริงด้วย ซึ่งต้องรอจนกว่าพวกคุณจะมองเห็นคุณค่าของเวลาของตัวเองได้อย่างจริงๆแล้วนู่นแหละ พวกคุณจึงจะไม่ถูกเคี่ยวเข็นให้ใช้มันไปให้มากอย่างเป็นธรรมชาติ การฝึกฝนคือเครื่องมือพื้นฐานในการแก้ปัญหาชีวิต หากปราศจากฝึกฝนแล้ว มันก็ยากที่พวกคุณจะมีแรงผลักดัน ที่จำเป็นต่อการหันมาใส่ใจเพื่อลงมือแก้ไขปัญหาของตัวเอง หรือพูดง่ายๆว่าพวกคุณอาจจะกลายเป็นคนเฉยชา ไม่มีความกระตือรือร้น ชะล่าใจ หรือเกียจคร้านไปเลยก็ได้ บนบันไดของการเลื่อนระดับขึ้นนี้ พวกคุณอาจจะไต่ขึ้นไปก็ได้ หยุดอยู่กับที่ก็ได้ หรือจะไต่ลงมาก็ได้ด้วย โลกทางกายภาพในมิติที่3นี้ มันมีกฎอยู่ว่า พลังงานที่อยู่ในระดับสูงๆ จะลดระดับลงมาตามธรรมชาติ เมื่อมันอยู่ในสภาวะที่ไม่มีการเคลื่อนไหว และในระนาบทางกายภาพนี้ ตามกฎธรรมชาติแล้ว การอยู่ในสภาวะนิ่งๆ สบายๆ จึงเป็นเรื่องที่ง่ายกว่าการเคลื่อนที่ไปด้านบน มันเป็นเหตุและผลที่ชัดเจน กฎแห่งความรัก ซึ่งเป็นกฎที่คอยผลักดันให้ทุกจิตวิญญาณก้าวไปสู่การมีจิตสำนึกที่สูงกว่า และมันจำเป็นจะต้องอาศัยความไม่หยุดนิ่ง ซึ่งนั่นก็คือการลงมือทำนั่นเอง และความเกียจคร้านนั้นมันเป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของพวกคุณ เพราะการลงมือทำมันหมายถึงการว่ายทวนกระแสน้ำ เพราะฉะนั้นแล้วจงทำวันนี้ให้ดีที่สุด พวกคุณบางคนพูดและรู้สึกว่าทุกๆสิ่งมันเป็นไปอย่างที่มันควรจะเป็นแล้ว ทุกๆอย่างเป็นระเบียบอย่างสมบูรณ์แบบดีอยู่แล้ว แต่ว่าท่านครูทั้งหลาย ตรงนั้นมันยังมีข้อขัดแย้งอยู่นะ ซึ่งก็เหมือนกับหน้าไพ่ที่ไม่ว่าพวกคุณจะมองจากด้านบนหรือด้านล่างของมัน มันก็จะมีด้านที่กลับหัวอยู่เสมอนั่นแหละ พวกคุณเข้าใจหรือไม่ คือจากมุมมองของมิติที่สูงกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นระเบียบอย่างสมบูรณ์แบบดีอยู่แล้ว แต่จากมุมมองของมนุษย์โลกที่อยู่ในทวิภาวะนี้ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย เพราะถ้ามันเป็นอย่างนั้นได้ มันก็จะไม่ต้องมีบทเรียนอะไรแล้วสินะ มันก็ไม่ต้องมีสิ่งที่พวกคุณเรียกกันว่าการเวียนว่ายตายเกิดกันแล้ว มนุษย์แต่ละคนจะต้องมองไปรอบๆตัว และรู้ว่าสภาพความทุกข์ของมนุษย์ที่เป็นอยู่บนโลกใบนี้ มันช่างห่างไกลจากความสมบูรณ์แบบไร้ที่ติเสียจริงๆ และแน่นอนว่ามันจะไม่เป็นอย่างที่มันควรจะเป็น จนกว่าพวกคุณจะทำให้มันเป็นซะก่อน พลังงานที่ยังไม่ได้สะสางทั้งหมดจะต้องถูกเปลี่ยนสภาพไปให้หมดซะก่อน ก่อนที่พวกคุณจะก้าวไปสู่ความสมบูรณ์แบบไร้ที่ติได้ เพราะตราบใดที่พวกมันยังไม่ได้รับการเผชิญหน้า มันก็จะโผล่ขึ้นมาอีก ครั้งแล้วครั้งเล่า ครั้งแล้วครั้งเล่า จนกว่าพวกคุณจะยินยอมที่จะเผชิญหน้ากับมัน และทำให้มันสูญสลายหายไป พวกเรากล่าวถึงเรื่องนี้ อย่างไม่มีการตัดสินชี้ถูกผิดใดๆ พวกเราแค่ชี้ทางให้พวกคุณ เพื่อช่วยเหลือพวกคุณเท่านั้น เพราะสักวันหนึ่ง ทุกปัญหาก็จะได้รับการเผชิญหน้าอยู่แล้ว ยิ่งพวกคุณก้าวหน้าขึ้นไปมากเท่าไหร่ พวกคุณก็จะยิ่งเก็บกวาดเศษเล็กเศษน้อย ชิ้นสุดท้ายที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ของปัญหาที่ยังไม่ได้ถูกสะสางได้ยากมากขึ้นเท่านั้นด้วย เพราะพวกมันมักจะถูกซ่อนเร้นไว้อย่างมิดชิดเสมอๆ ซึ่งพลังงานที่ยังไม่ได้รับการสะสาง หรือปัญหาสุดท้ายเหล่านี้ก็จะกลายเป็นสิ่งที่มีขั้ว และจะถูกขับไล่ออกไปจากขอบเขตความนึกคิดของพวกคุณ แล้วมันก็จะถูกลืมและตกค้างอยู่อีกหลายภพชาติ ดวงใจอันเป็นที่รักทั้งหลาย จงใช้เวลาเพื่อทบทวนตนเองในแบบหลากมิติ อันเป็นคุณลักษณะของเมอร์คาน่าเถิด วงเล็บนะคะ เมอร์คาน่าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับจิต หรือจิตใต้สำนึกจากผู้แปลคะ และจงมุ่งมั่นค้นหาว่ายังมีสิ่งใดเหลืออยู่ ให้ต้องชำระสะสางอีกหรือไม่เถิด ท่านคุรุทั้งหลาย ยิ่งพวกคุณเข้าใกล้แสงสว่างมากขึ้นเท่าใด พวกคุณก็ยิ่งดึงดูดความมืดเข้ามาหาได้มากขึ้นเท่านั้นด้วย แสงสว่างย่อมดึงดูดแมลงเข้ามาหาเสมอ และยิ่งพวกคุณก้าวหน้ามากขึ้นเท่าไหร่ พวกคุณก็ยิ่งดึงดูดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ให้เข้ามาหาได้มากขึ้นเท่านั้นด้วย และมันก็ยิ่งจะต้องใช้สติปัญญาเพื่อแก้ปัญหามากขึ้นตามไปด้วย และด้วยเหตุนี้ คุณลักษณะของความเป็นขั้วของกฎแห่งการดึงดูดสิ่งที่ตรงกันข้าม จึงเข้ามามีบทบาทด้วย แต่ถ้าพวกคุณอยู่ในสภาวะของอุเบกขาได้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะแค่เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเท่านั้น เพราะว่าพลังงานบวกล้วนๆ จะมีแรงดึงดูดด้านแม่เหล็กต่อพลังงานลบมากที่สุด ดังนั้นยิ่งแสงสว่างพวกคุณเจิดจ้ามากขึ้นเท่าไหร่ แรงดึงดูดสิ่งที่มีขั้วตรงกันข้าม ก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นด้วย แต่พวกคุณก็สามารถที่จะจัดการกับมันได้ เพียงแต่พวกคุณจะต้องมีแสงสว่างที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีความเข้มแข็ง และมีการฝึกฝนปฏิบัติเพื่อเบี่ยงเบนมันออกไปเท่านั้น ดังนั้นการจัดการกับคำสบประมาท กับพลังงานอันรุนแรงของความริษยา กับความเกลียดชัง และความโกรธ ก็เป็นปริศนาชิ้นสำคัญ สู่การบรรลุแห่งความเป็นผู้รู้ผู้ตื่น ที่สมบูรณ์แบบไร้ที่ติ พวกคุณจะมีวิธีการจัดการกับสิ่งนี้อย่างไร ก็เพียงแค่อย่าไปถือสาหาความ ซึ่งบางทีการพูดมันก็ง่ายกว่าการกระทำ แต่มันก็เป็นเรื่องจริงทีเดียว ในคัมภีร์ไบเบิลของพวกคุณก็มีกล่าวถึงเรื่องของการหันแก้มอีกข้างหนึ่งให้ตบเอาไว้ด้วย วงเล็บนะคะ ผู้ใดตบแก้มท่านข้างหนึ่งให้หันอีกข้างหนึ่งให้เขาตบด้วย จากผู้แปลค่ะ แล้วมันหมายความว่าอย่างไร มันไม่ได้หมายถึงการที่พวกคุณสามารถยกโทษให้กับคนที่เหยียบเท้าพวกคุณได้หรอกนะ เพราะจริงๆแล้วมันหมายความว่าจงยืนหยัดอยู่ในสัจธรรมของตัวพวกคุณเอง แล้วมันก็หมายถึงพวกคุณจะต้องไม่ไปเหยียบเท้าใครเขาให้ด้วยนะ ไม่ว่าจะด้วยเจตนาหรือไม่ก็ตาม นี้พวกคุณเข้าใจไหม การยืนหยัดอยู่ในความถูกต้องของตนเองคือการแสดงออกอย่างสันติ มันคือการแสดงออกถึงความมีเมตตากรุณาต่อการรุกราน ที่จะช่วยรักษาคุณงามความดี และความสง่างามของทั้งสองฝ่ายเอาไว้ และมันก็จะส่งพลังงานที่ลุกลานเข้ามา กลับคืนไปยังต้นตอของมัน ได้โดยปราศจากความอาฆาตพยาบาท จะมีแต่ความรัก และในท่ามกลางความขัดแย้ง พวกคุณแต่ละคนก็ยังมีโอกาสที่จะยืนอยู่ในความสมบูรณ์แบบไร้ที่ติได้เสมอ เพราะพวกคุณสามารถจัดการกับปัญหาข้อขัดแย้งนั้นได้ โดยไม่ต้องเข้าไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งของมัน พวกคุณเข้าใจไหม และพวกคุณสามารถรับมือกับมัน และเผชิญหน้ากับมันได้โดยไม่ต้องเข้าไปมีอารมณ์ร่วมกับมันได้ ด้วยการทำตัวเป็นผู้สังเกตการณ์ก็พอ ถึงมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันก็เป็นวิถีแห่งคุรุ เพราะการที่พวกคุณไม่เข้าไปถือสาหาความนั้น ก็เท่ากับว่าพวกคุณวางเฉยต่อการตอบสนองกับอารมณ์เหล่านั้นแล้ว พวกคุณแต่ละคนมีโอกาสที่จะอยู่ในความสมบูรณ์แบบไร้ที่ติได้ทุกๆวัน เพราะว่าในสถานการณ์ใดก็ตาม ที่พวกคุณสามารถตระหนักรู้ถึงความล้มเหลวของตัวเอง หรือความขัดแย้งของตัวเอง และกับความถูกต้องเหมาะสมได้ นั่นแหละ คือวันที่พวกคุณอยู่ในความสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ และแน่นอนว่ามันเป็นการเดินทางอย่างหนึ่ง เพราะมันก็เหมือนกับการที่พวกคุณยืนหยัดอยู่บนความเป็นจริงของตัวเอง และพยายามที่จะยอมรับในความเป็นจริงของผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกัน เพราะพวกคุณก็กำลังอยู่ในความถูกต้องเหมาะสมแล้วด้วยเช่นเดียวกัน การที่จะบรรลุและเข้าถึงสภาวะจิตใจแห่งพระเจ้าได้ ก็ด้วยการผ่านคลื่นความสั่นสะเทือนของเมอร์คานาคริสตัลไลน์ ที่อยู่ภายในคลื่นความคิดแบบคริสตัลไลน์เท่านั้น เพราะกระแสความคิดแบบคริสตัลไลน์ จะอยู่เหนืออารมณ์ อยู่เหนือความรู้สึกหยุมหยิม มันจะสำเร็จลงได้ด้วยการวางอุเบกขา และมันคือทะเลสาบคริสตัลแบบซัมบาลา มันคือนิพพานที่แท้จริง ที่เรียบเนียนราวกับกระจกที่ปราศจากคลื่นใดๆ มาบิดเบือนภาพสะท้อนของมัน